สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะพามาดู ทุ่งนานะครับของพ่อผมนะครับ ซึ่งหลังจากพายุโมลาเบผ่านไปแล้วนะครับ ก็มาดูว่าข้าวมันล้มไหมนะครับ คือซึ่งของคนอื่นนี่ผมเห็นแถวอยู่แถวบ้านล้มเยอะมากเลย แต่ว่านาพ่อผมคือโชคดีมากนะครับว่า มัน ไม่ค่อยล้มเท่าไหร่นะครับ มีล้มส่วนน้อยนะครับ ล้มประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ไม่ล้มนะครับ เนี่ยครับ ก็มีอันที่ล้ม ของบางเจ้านี่ล้มหมดเลยนะครับ ได้ยินมาว่าพ่อบอกว่าใครที่ใส่ปุ๋ยระเบิดรวงนี่จะล้มเกือบทุกรายหรือเปล่าผมก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็คือเนี่ยครับ แดดเริ่มออกแล้วครับ เห็นดวงตะวันแล้วครับผม ครับ เนี่ยครับ ดูสภาพ เนี่ย ก็จะมีล้มบ้างแบบนี้ครับ เนี่ยเล็กๆน้อยๆครับไป แต่ในฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ฝั่งตรงข้างหน้าผมนี่ล้มหมดเลยนะครับ ล้มเนี่ยครับ เนี่ยนี่นาของคนอื่นเนี่ย เนี่ยดูสภาพเห็นหรือเปล่าครับ เนี่ย ล้มเยอะเลยนะฮะ ครับเนี่ย อ่าผมก็ นี่ครับ มีล้มบ้างนะครับ ก็ ประมาณเนี้ยฮะ มาเช็คสำรวจดูนะครับ ลูกชาวนาก็ต้องออกมาดูนาบ้างนะครับ ก็ระหว่างรอ รอไปวิ่งรถนะครับ ก็ออกมาดูนะครับ แต่งตัวสบายๆชิวๆครับ แต่ทางมา ยากเลยนะครับ ทางที่มานี่คือฝนทางมันเละนะครับ ก็มาดู นะครับผม เนี่ยวันนี้ก็เอาไม้เซลฟี่มามาอัดคลิปครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับ หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ โชคดีนะครับที่มันมันล้มนิดเดียวนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ทั้งทุ่งก็คืออ่าล้มน้อยเดียว ก็ถ้าเกิดอ่าผมดูข่าวนะครับ ถ้าเกิด ข้าวที่ล้มแล้วแช่น้ำนะครับ ทางอ่า ทางพ่อค้าคนกลางที่รับ ซื้อข้าวเนี่ยเขาบอกเขาจะรับแค่ตันละหมื่นนะครับ ตันแค่ตันละหมื่นนะครับ แต่ผมไม่ได้ทราบว่า ตอนนี้รัฐบาลคือให้ราคาเท่าไหร่สำหรับข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ก็ อาจจะหมื่นสองหมื่นสามประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าแช่ข้าวแช่น้ำก็คือข่าวออกมาแล้วว่าทาง พ่อค้าคนกลางเนี่ย ทางโรงสีเนี่ยโรงสีใหญ่เขารับแค่ตันละหมื่นนะครับผม อันนี้ผมดูข่าวมา <coughs> โอเคนะครับ